สวัสดีครับวันนี้พบกับช่างเหน่งนะครับ นี้เราจะเป็นรีวิวตัว เชฟโซนิกนะครับนะฮะ ก็คือรีโมทเดิมเนี่ยครับเสียแล้วนะครับ จะเปิดยากๆนะครับตัวนี้มาทำเป็นใหม่นะครับ เป็นแบบตัวพับเก็บได้นะครับ เรามา test กันเลยนะครับ สังเกตที่กลอนประตูนะครับ ตัวใหม่นะครับ ตัวเดิมลูกค้านะครับ นี้ตัวเดิมนะครับ ก็ยังได้อยู่นะครับ แต่ตัวเปิดท้ายนี่คือจะเป็นกด ทะลุแล้วนะครับ ปิดท้ายเนี่ยก่อน เรามา test ตัวใหม่นะครับ สังเกตก่อนครับ นะครับจะเป็น2จังหวะนะครับ ครั้งที่1จะขึ้นแต่คนขับนะครับ ครั้งที่2ก็ขึ้นหมด ครับ เรามา test ตัวสตาร์ทนะครับ ตัวอิโม เรียบร้อยครับ ครับผม เชฟนะครับเชฟโรเลตนะครับอันนี้รุ่นโซนิกนะครับ นะฮะกุญแจเดิมนะครับรีโมทเสียแล้วนะครับนะฮะเริ่มเสียแล้วนะครับ ก็มาทำเป็นตัวใหม่แบบพับเก็บได้เลยนะครับ นะฮะช่างเหน่งนะครับ สนใจติดต่อนะครับ 0924694263 นะครับ นะฮะเบอร์โทรกับไลน์เดียวกันนะครับ ร้านจะอยู่มอใหม่นะครับเยื้องๆกับ ไอพิซซ่านะครับนะฮะ ครับผม ครับทุกรุ่นนะครับนะฮะรอรับได้เลยครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ